กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องโนตเกมอยู่ผมนะเกมใหม่มาแล้วนะ งานดีนะเซิร์ฟเวอร์มีเซิร์ฟเดียวอยู่เลยนะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยทุกท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็นวัตถุลิมเวสเซโลคาบาพับจีฟรีไฟเอาวีมิชั่นทุกวันของใครจะเลือกเกมเชนที่แม็ก บูโปรโตคอลจากวันแรกทุกเวอร์ชันสมัยวัตถุเวอร์ชันนะ สวัสดออฟจัสติสนะฮะฝากด้วยสำหรับก็อตโซเอ็มนะใครเล่นอยู่นะครับเติมทุกแพ็คเช่นกันยิ่งเติมยิ่งถูกใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นไปดูเว็บไซต์เราก็ได้รับเติมเกมอะไรโดยเฉพาะเกมแพ็คบอลต่างๆเพียบเลยนะจะมีใหม่เรื่อยๆ นะแล้วก็ไลน์แอด เฟซบุ๊ก นะท่านเล่นเกมอะไรอยู่สอบถามรับเติมไหมก็ทักมาเลยที่แอดมินเนี่ยแล้วก็ไปดูเพจได้เพจลงโปรโมชั่นถูกๆทุกวันนะครับผมโปรโมชั่นดีๆสำหรับ wallet ก็มีนะฮะเดี๋ยววันที่ยี่สิบแปดนะฮะรับเติมด้วยนะครับสำหรับเจ็ดบาทนะมกราคมนี้เกมฟอร์มยักษ์นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องทำอัพยิ่งเติมยิ่งถูกนะไม่มีการ refund แน่นอน ลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับผม เจ็ดบาทนี่ รอโปรโมชั่นกับร้านเรา สบายๆเลยนะ ไม่มีภาษาอะไรทั้งนั้นนะจีนล้วนๆนี่ผมก็ตั้งชื่อไม่ได้นะ ต้องตั้งชื่อจีนนะ ใครเล่น store นอก คุ้นๆไหม <laughs> ใครเล่น store นอกแจมๆได้นี่ก็จัดไปได้เลยครับ เอาไปเลยครับผมไม่ต้องแปล คุ้นๆแม่งเหมือนเจ็ดบาปเนี่ยเอ้ยไม่ใช่นี่อะไรนะอสูร ดาบพิฆาตอสูรคล้ายใช่ไหม มันเหมือนรวมตัวละครหลายๆเรื่องไว้ด้วยเนี่ย แต่บอกไปเลยว่าภาพสวยอดนำเสนอไม่ได้นะ ใครไม่สนใจภาษาก็เล่นได้หมดเพราะเกมมันก็คล้ายๆกันแหละเนาะระบบ ไม่ต่างกันมากดับพอเดาได้ครับ ใครไม่มี มือถืออีกเครื่องมันแปลก็ดู skill เอาก็จะเห็นแล้วนะครับ พอได้รู้คร่าวๆเนี่ยประสบการณ์ แนวจัดทีมต่อสู้พวกเราน่าจะมีกันเยอะแล้วนะครับผม มาแล้วครับ โคตรเหมือนดาบพิฆาตอสูร เนี่ยภาพมันน่ารักนะก็เลย อยากให้ลองกันนะผม โอ้โหดาบผ่าพระจันทร์เลือกตัวถูก เกือบเอาธนูแล้วไหมล่ะ พอเห็นไอ้นี่เป็นแทงแล้ว น่าจะรวมมิตรมหาเกมนะอันนี้ โคตรคล้ายโคตรเหมือนเลยตัวนี้ <laughs> เหมือนไหมโคตรเหมือนเนี่ย เปิดมาให้เลือกฟรีสามตัวนะแล้วก็ ลุยให้ยับเนี่ยผม อ้าวอันนี้ถอยหลังก็โอเคนะ จะได้ตายยากๆหน่อยเอาเขียวไปตายก่อน ม่วงตายก่อนนะทองอยู่ที่หลัง มันแจกตัวทองเลยนะครับเนี่ย โบ๊ะเขาให้เนี่ย ไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะไม่ว่าจะเกมอยู่มุมโลกไหนแล้วเราสรรหามาให้หมดนะไม่ต้องห่วง อันได้เล่นเกมใหม่ๆทุกครั้งทุกวันอยู่แล้วนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะไม่พลาดด้วยนะครับ เวลาลงเกมใหม่จะแจ้งเตือนท่านนะ ช่วงไหนช้าหน่อยขออภัยด้วย อยู่คนเดียวนะไม่ <laughs> ทำไม่ทัน นี่ขนาดไม่ได้ตัดต่ออะไรอย่างใดนะครับ แทบจะไม่ทันแล้วเวลามานี่ก็มาเป็นฝูงเลยนะ เวลาเงียบนี่ก็เงียบกิ๊บนะ เดี๋ยวเกมหลักเราจะมาแล้วสองเกม เตรียมตัวได้เลยนะ มกราคมนี้ ส่วนเจ็ดบาปก็น่าจะเล่นนะ ผมเล่นเขาเรียกว่าอะไรนะ เล่นกับเพื่อนๆนะ โอ้เห็นแล้วภาพสวยน้ำลายไหล เก่งไม่เก่งก็คงไม่ได้เติมนะครับตามสภาพนะ เล่นเอาความบันเทิงเนาะ ไป พูดแล้วโมโห <laughs> ก็อย่าไปต้องอัพเลเวลครับปล่อยไปก่อน เฮ้ยมีบูทลีด้วยครับข้างล่างเลยครับ อย่างเหมือน เสมือนและคล้ายมาก โอ้แสดงว่ามีตัวละคร เยอะนะครับรวมๆมาแน่ๆเหมือนหน้าปกคลิปเลยครับเดี๋ยวผมทำให้ดูหน้าปกคลิป ก็เข้ามาเข้ามาดาวน์โหลดก็จะเห็นแล้วหน้าปกเหมือนเอ ภาพใน App Store มันนะเนาะ เอาเลือกสอนแล้วนี่ ไม่มีโค้ดนะครับอัพอย่างเดียว ไม่ต้องไปอัพไอตัวนั้นเนาะ แต่เรา เล่นไปเรื่อยๆน่าจะให้เปิดกระชาแน่ๆนะครับ โอ้ไม่มีหินอัพขั้นไปก่อนนะ ทุกอย่างลุยก่อน ในเมืองยังไม่มีจุดแดงๆครับ โอ้นะนี่สิบใบนะครับ ได้ห้าร้อยเพชร เงินด้วย ผู้บัญชีนะนี้อย่าลืมสิบใบฟรีนะครับ ไม่เห็นซองจดหมาย อันนี้พับได้นะครับนี่ นี่ไงซองจดหมาย ไม่มีอะไรในกอไผ่ไปก่อน เอาให้จบเนี่ย อัพแล้วอัพเยอะขนาดนี้น่าจะไวอยู่นะครับ อืมให้นี่ตัวนี้แบกเอา เอาแล้วฮะมีอะไรให้รับรับหมดนะนี่ออนไลน์นะครับ ลืมบอกไปนะฮะต่อ วี พี เอ็น ฮ่องกงนะฮะลืมบอกไป ฮ่องกง เอช เค เนาะ ชื่อย่อง่ายๆ น่าเล่นเนี่ยก็มันเป็นภาพ สาม ดี น่าเล่นเลยนะฮะ เอาละฮะเปิดทีละอันนี้ quest เนี่ยอันนี้ง่ายๆเดาออกไหมพอทำ quest อันนี้น่าจะได้อ่าบางเกมก็จะเป็นเอ่อของแจกอันนี้เป็นท่าไม่ตายนะฮะ อันนี้ยังทำไม่เสร็จ ก็ไปทำต่อนะเรา มันบอกไปหกขีดสิบ นี่เอาตัวนี้แบกไม่ยากหรอก เดี๋ยวอัพตัวนี้สักหน่อยครับ ดูทรงแล้วมันจะช้า ไม่ต้องอัพขั้นนะ อืมอัพเฉยๆไว้ ใส่วุฒ อ๋อนะฮะ ไอ้นี่ด้วยเอา ใจไวๆนะผม อย่าเปิดกระชาดูว่าเค็มไม่เค็มนะ สโตไทยนี่แม่งเข้ามามาเค็มเค็มสโตอื่นไม่เห็นเค็มเกาหลีผมเล่นอยู่สตาร์เซเวียไม่เค็มเลยนะเปิดได้สามตัวในโลเดียวกัน สองตัวในโลเดียวกันแต่ว่า ตัวเลดนอกเลดกระจาย เปิดจนท้อเลยผมอะ ผมจะ เอาตัวใหม่ไว้ไงแล้วก็ไปลอง ลองให้ดูไงมันเป็นฮิวเทพ เดี๋ยวมันจะเปิด store ไทยมีนาไง ศึกษาไว้เต็มที่ เนี่ยตัวละครสวยมากดูดิไอชุดขาวผู้หญิงอะ โอ้พออัพนี่เร็วขึ้นเยอะนะครับไปก่อนเลยท่าน โอ้ ภาพเนียนกิฟเลย สาม ดี เนี่ย จัดทีมต่อสู้ เอ้ยนึกว่าคูตาคาริ <laughs> อย่างเหมือน เนี่ยตัวละครสวยๆเยอะนะโอ้มีมังกรด้วย นักล่าหมี ไปฮะ อย่างรวดเร็ว เพราะผมจะไปดูใบกระชานะฮะ แจกยังวะ พับจอได้ครับไม่เป็นไรนี่ กดไลค์กดแชร์ไป อันนี้มีอะไรแวบๆนะนี่โหนะออนไลน์ อย่าบอกไม่มีสิบใบฟรีอ่ะ มันมีฟรีต้องผูกบัญชีไงขี้เกียจนะอันนี้รับ เฮ้ย ยังไม่ถึงเลยวะเนี่ยเดี๋ยวเชื่อ นี่ไปเรื่อยๆก่อนครับ ใจเย็นๆ แต่ตามจริงจุดรีก็ผูกบัญชี เลย แล้วก็ละสิบใบลุ้นเอาเนี่ย ผมขี้เกียจผูกขี้เกียจแปลนะ โอ้โหตัวละครสวยมากเนี่ย เดี๋ยวดูได้ไหมวะมีตัวไหนบ้างนี่ไง นี่อาลุงออกมาได้นะครับนี่ เอาเฮ้ย ออกมาดิ โอ้โห เป็นไง ดูดิครับได้ตัวนี้คือเทพสวยดิอันนี้ตัวที่เราไม่ได้เลือก โอ้อย่างกับนาคอสตัวนี้ เวทมังกรโอ้จิงจอกเก้าหาง ดาบผีขนุนนะ แมงมุมโอ้นี่นี่เท่ดี เอ้า กดไปต่อไม่ได้วะ เฮ้ยมีซุนหงอด้วย โอ้แทงกางเขน เวท โอ้แม่ชีน่ารักไปตัวนี้ โอ้มีตีเอ้ย ชิบหายอย่างไอรอนแมนเนี่ยมาไงวะเนี่ย เทพเจ้าทอนะคล้ายมาก เอวกองไฟฟ้าโอ้นี่เท่เว้ย เสือนะครับ โอ้ดูดิ นี่ตัวผมโอ้เขียวสวย นี่มันต้องตัวนี้ คองเนี่ยโอ้นี่ มีไฟด้วย สิงโตโอ้เยอะมากนาจาก็มา โอ้โห ท่านมาเล่นเอาแล้วกันแม่งเพียบเลยดูดิ ตัวตัว เอส อาร์ แดงไม่พอตัวทองสวยต่างหาก นี่ตัวนี้ แมวไซบอร์กนะฮะ แล้วเราจะได้อะไร <laughs> เดี๋ยวรอดูก่อน นี่พับจอไปพับจอมานะเผื่อมันจะแจกสิบใบ อุ้ยนี่ไงแจก องค์หญิงเนี่ยน้ำแข็ง ล็อกอินวันแรกไม่แจกเหรอเนี่ยนี่โอ้แจกแต่อาวุธ วันนี้ต้องเล่นไปเรื่อยๆเลยครับผมเพราะว่า สิบใบนี่หายากนะครับ อืมวิวิเว็บเว็บ คลิปผมกดเลยวะ นี่ พับจอได้ปล่อยมันเล่นไปเอง เนี่ยผมกดแถวๆนี้แหละอ้าวเกมค้างจ้อยนะฮะ เวรกรรมนะฮะโปรแกรมเน่าอีกแล้ว โถ่เอ้ย ก็ลองเล่นดูครับผมรับตะกี้แวบๆสิบใบนะแต่ผูกบัญชีได้แน่สิบใบ ก็ประมาณนี้แล้วกันงานดีสโตนองนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม